ไปติดตามกิจกรรมทหารนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันต่อค่ะ เริ่มกันที่สถานีอนามัยตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกันบริจาคโลหิตตามโครงการกองทัพไทยร้องดวงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า บริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทั้งสนับสนุนเหล่ากาชาดจังหวัดสำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโดยได้ปริมาณโลหิตทั้งสิ้น สี่หมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ซีซี ขณะเดียวกันหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตราดจัดกิจกรรมบรรยายให้ความรู้แก่น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบ่อไร่วิทยาคมจำนวน สองร้อย คนตามโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้และมีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และบ้านเมืองรวมถึงการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย